เมื่อวานผมได้ดู หนังเรื่องสงครามส่งด่วน แบบว่าดูจนจบเลยตั้งแต่ ตอนเช้าแบบตั้งแต่หนังแบบเริ่มดังที่มีคนเริ่มดูอะผมก็ดูตั้งแต่เช้าจนแบบไม่นอนจนมาถึงวันเนี้ย แบบว่าก็นอนไปบ้างแล้วแหละชั่วโมง2 ชั่วโมงเนี้ยเสร็จแล้วก็ ผมดูหนังเรื่องสงครามส่งด่วนจบปุ๊บผมก็กลับมาดู อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือหนังต๊อบอิทธิพัฒน์เถ้าแก่ไอ้สาหร่ายเถ้าแก่น้อยอะครับผมก็ได้มาดู คือผมดูหนังสองเรื่องเนี้ยมันทำให้ผมแบบว่ารู้สึก แบบกระตุ้นตัวเองขึ้นมาว่า ทำให้เราแบบอยากจะทำแบบธุรกิจจริงจังและ กับสิ่งที่เราตั้งใจมานานแบบ เป็น 2-3 ปีที่แล้วเนี้ยผมทำมาแบบ คือคิดอย่างเดียวครับคือผมไม่ยอมลงมือทำไงแต่ตอนเนี้ยผมดูหนังสองเรื่องเนี้ยทำให้ผมแบบอยากกลับมาทำธุรกิจ อยากกลับมาทำอะไรหลายๆอย่างที่เรา ความฝันที่เราอยากจะทำตั้งแต่ตอนเด็ก หนังสองเรื่องนี้มันสอนให้เราตั้งแต่ เรื่องการที่แบบไม่มีทุนอ่ะคือไม่ต้องมีทุนเยอะครับ คือสามารถทำธุรกิจได้ คือเอาใจเข้าไปทำตรงนั้นจริงๆครับ แล้วไอ้หนังสองเรื่องนี้มันสอนอะไรผมก็คือสอนเรื่อง passion การมี passion มากกว่าเงินทุนที่เราจะต้องหาสิ่งแรกคือเราต้องมี passion ซึ่งมันทำให้ผมอะเริ่มคิดและตระหนักขึ้นว่าเราต้องเริ่มทำได้แล้วว่า ธุรกิจที่เราฝันไว้มันจะต้องทำแล้วซึ่งหนังสองเรื่องนี้มันทำให้ผมอะเริ่มมี passion เริ่ม มีไอเดียมี องค์ประกอบความรู้อะไรที่แบบเราจะกลับไปศึกษาตรงนั้นอะเริ่มแบบจะลงมือทำกับมันจริงๆเริ่มแบบจะเริ่ม ใหม่ทั้งหมดเลยกลับมาจูนตัวเองอะไรทั้งหมดมันก็สอนให้เราแบบดีขึ้นแบบให้เราพัฒนาตัวเองมากขึ้น ตอนนี้ก็ เริ่มแบบ กลับมาทำสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำตั้งแต่ตอนแบบ 2-3 ปีก็คือทำแบรนด์เสื้อผ้าผมก็เลยจะ กลับมาตั้งใจทำแบรนด์เสื้อผ้าตัวเองที่ผมใฝ่ฝันมานานแล้วว่าผมยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเอง แล้วตอนนี้ก็คือผมก็เริ่มทำแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตาม แบรนด์เสื้อผ้าของผมด้วยก็ใครที่ยังไม่ดูเรื่อง สงครามส่งด่วน ก็ลองไปดูครับเพื่ออาจจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆอาจจะมีแรงบันดาลใจหรือว่ามี passion ในการกลับมา ทำตามความฝันเราแล้วก็ กลับมา ทำธุรกิจของเราที่เราเคยฝันไว้ตั้งแต่เด็กอะไร ก็เลยอยากจะบอกว่าคิดอะไรก็คือให้ลงมือทำตอนนั้นเลย คือไม่ต้องไป รออะไรแบบเยอะแยะ คิดเล็กคิดน้อยแบบคิดเยอะคืออยากให้ลงมือทำ ซึ่ง มันก็กลับมา เหมือนกลับมาเตือนตัวเองว่าให้มึงกลับไปทำได้แล้วนะ ให้มึงกลับไปเรียนรู้กับสิ่งที่มึงอยากจะทำได้แล้วอะไรประมาณนี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามผลงาน หรือว่าแบรนด์ของผมด้วยแล้วกันครับ ก็ยังไงก็ต้องไปครับขอบคุณครับ